แน่ดีๆ
อุตส่าห์จับมาสิว่าจับสองมือยิงมือเดียวบ่ถนัดจั่งซี้
โอ้
ตัวบักใหญ่ เอ้ยอุตส่าห์พ้อก็บ่ให้ยิงซ้ำยิงก็บ่ถูก
โอ้ แม่บ้านยิงครับว่างั้น
ยิงบ่ถูก
ยิงบ่ถูก
เดี๋ยวแทงครับ
เอาละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ถึงเวลาแล้วครับ ค่ำแล้ว ก็ถึงเวลาที่ออกล่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ ก็ตามที่ว่าละครับตามที่ว่าในคลิปก่อนๆนี่แหละครับว่าเสี่ยว ตอกลูกค้านะครับมื้อนี้ ออกล่าลองเบิ่ง ติวเม็ดแตง เอ็ดนะครับ เป็นตอกของคุณเอ่อโกโก้นะครับเนาะ คุณโกโก้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฟ้าวว่าซั่นเพิ่นว่า หลังปีใหม่จังส่งก็ได้เด้อครับว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นโอนตังมาแล้วครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผมมื้อนี้ก็สิเอาไปเทสเบิ่งล่ะครับบัดนี้ แต่ว่าหมายเทสก็สิลงไปตีนบ้านนี่แหละครับ บ่ฮู้ว่าสิไปทางใด ไปซ้ำแต่หม้องเก่านี่แหละครับ <laughs> จักสิไปทางใดดีครับทางใดก็มีแต่ผู้ล่าแหม เพราะว่าพรานมันหลายครับอยู่บ้านพรานหนึ่งเนี่ยโอ้ มีแต่เซียนตอกเด้อครับอยู่เนี่ย ก็ให้แม่บ้านล่ะครับพาไปคือเก่านั่นล่ะ แม่บ้านกำลังแต่งตัวอยู่ครับ ก็สิให้เพิ่นสั่น อีกคู่หนึงล่ะครับ หามีผลงานนะพี่น้อง ให้เพิ่นลองเบิ่งหาเพิ่น บ่ได้เออหาเพิ่นได้จั่งใดก็ ฮ้วยสั่นเป็นก็สิ พอได้หาซอยกันเด้พี่น้อง นี่แหละครับแต่ว่าเพิ่นก็ไปแล้วล่ะครับไปสองสามคืนแล้วว่าเห็นหนูอยู่ซั่น แต่บ่ได้ยิง <laughs> ครับต้องฝึกไปอีกโดนนะครับเนาะสำหรับ มือใหม่นะครับ มือใหม่หัดสั่นผู้ยิงสั่นตอกนี่หายากเด้อครับเด้อ ก็เห็นในคลิปอยู่ครับก็ ยอมรับเพิ่นอยู่ แม่บ้านก็ อยากสั่นเบิ่งครับแต่ว่าคอบ่ดีปานใดครับ ต้องฝึกไปเรื่อย จะได้ก็เป็นกำลังใจกันนะครับเด้อ มื้อนี้สิมีผลงานบ่จังใดก็ได้ สิไปกับผาคู่ใจนี่แหละครับเตรียมเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับ มีผลงานบ่พี่น้องก็จังเบิ่งกันนะครับเนาะไปครับบ่หลายแล้วมื้อนี้ ลุยกันเลยครับ ไปครับ ครับวันนี้ก็มาฮอดไม้แล้วครับ เป็นไม้ให้หน้าแล้วครับป้าอ้อยนะครับเด้อ นี่ก็เพิ่น <coughs> ขุดมันแล้วครับ บ่เคยมาได้ครับไม้นี่ ตอนแรกว่าสิลงไป เอ่อ ตีนบ้านแล้วครับวันนี้ก็โอ้ยล่าดูเลยเว้ยเห็นดอก แม่บ้านเพิ่นก็กำลังครับเตรียมตัวอยู่ ไปพี่น้องลุยกันเลยครับ ครับ โอ้ยหนูน้อยพี่น้อง ลูกมันครับลูกมัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับพี่น้อง ติวเม็ดแตงเอ็ดครับ ทำงาน นี่ครับ <coughs> แต่ว่าตัวหน่อยครับ ลูกมันมากคนไหมครับ เอาติดตามกันไหมครับผม ยิงอหย่างมัน
อีหนูตัวบ่ได้ยินบ่
บ่แล้วแต่ยิงจับเลย
โอ้ยมาทางนี้มันงามเนี่ยก็รอมาคนติ้งคนติ้งขึ้นจากเขาเนี่ย
อ๋อบ่ถึกบ่
บ่ถือขึ้นเทิง
ก็บอกแล้วว่ายิงแน่ดีๆ
อุตส่าห์จับมาสิว่าจับสองมือยิงมือเดียวบ่ถนัดจังซี้
โอ้
ตัวบักใหญ่ เฮ้ยอุตส่าห์พ้อแต่บ่ได้ยิงซ้ำยิงก็บ่ถูก
โอ้ แม่บ้านยิงครับว่างั้น ยิงบ่ถึก <laughs>
ขึ้นเทิงครับ
ต้องไปฝึกเป้าใหม่ครับตั้งแต่พันหนึ่งยังยิงบ่ถึกแล้วครับเนาะ
ไปว่าจัง
ว่าอยู่ได้ยินเสียงยิงตับรถจับ
เนี่ยซ้ำนี่นึงอ่ะ เป็นย่างใส่นี่ก็เป็นเมียใส่เป้าเมียใส่โตมันเห็นตะกุลุนกุลุนย่างมา
อืม
ดำขมุงขมุงมาเอ้ย กุลุนกุลุนมาปั๊บบ่ถึงซ้ำงานเด้
เสียดายเท่า
บัดนี้ค่อยไปเด้บัดนี้บ่ได้ไปเร็วนี่ มันแบบจังบ่มี
ไปพี่น้อง รุดมองไหมครับผม เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยยิงไปถึงอีกแล้ว โอ้หนูเท้าครับหนูเท้าหลายอยู่นี่ มา จ๋าๆเลยเด้อครับ โอ้ยตาย ฝีมือยิงผาคือบอดแม่นแท้ นี่ครับ ผลงานตอก ติวเม็ดแตงเอ็ดเนาะครับของคุณโกโก้ครับผม ยิงบ่ถือครับเมื่อกี้ ไปตื่นแล้วครับไป ไป <coughs> มองไหมครับผม เอาละครับนะ ครับพี่น้อง โอ้หมุนหญ้าขึ้นมาหาได้ได้ครับเนี่ย มันทึบไหมครับเบิ้งเบิ้งไม้เนี่ยโอ้ทึบมีปองสอดด้วยครับเนี่ย ครับแป๊บนึงครับ นี่แหละครับพี่น้องตอกอะไร ตอก ติวเม็ดแตงนะครับติวเม็ดแตงเอสของเอ่อคุณ โกโก้แหละครับ นี่ครับยิ่งสามบาทนี่ตัวที่สองครับผม โอ้ใหญ่เติบครับ บิ๊กเลยครับมันตัวนี้ หญ้ามันหกนะครับมึงเนี่ย พอดีมุนหญ้าปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเทิงเลยครับ กะซัดเลยครับ โอ้มันแล้วครับ นี่ครับตอก ของคุณโกโก้ก็ได้โอ้มันนะครับเด้อ เดี๋ยวผมเจิมให้ยังไงกันสินะ มันครับมัน เจิมให้แป๊บนึงครับผม ก็ พอให้มันมันนะครับเนาะ เตรียมไว้นี่ละ ครับเตรียมไว้ก็กกนะครับเนาะ พอให้เป็นเลือดจังหน่อยนะครับจะได้หมันนะครับเนาะ ครับเตรียมให้แล้ว นี่ครับ เอาพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม แม่บ้านเขาก็สั้นอยู่หุ่นครับ เห็นแต่ไฟมองๆอยู่หุ่น เป็นยังไงวุ่นเนี่ย <laughs> มือไม้ครับมือไม้ ไปพี่น้อง โอ้แม่บ้านหมุนปลาบ้านแล้วครับ ได้ตัวบ่น้อเนี่ยเนาะ เห็นหนูบ่เนาะ ละย่างมานี่ละ โอ้นะครับบูหยาบหยาหกครับมื้อนี้ เป็นได ฮะ มา นึงมาได้บ่ ยิงตัวนึงแล้วหั่น บ่พอเลยบ่ ฮะ อ๋อ ก็หกสี่ตัวมีหนู ไปพี่น้อง มื้อนี้ก็ทำผลงาน นะครับโอ้ย <coughs> ได้สองตัวแล้วครับ ก็สมมาผ้าควนแล้วครับมาเทศตอกให้ลูกค้านะครับเนาะ นี่ครับตอกเพิ่นก็ได้ เอ่อผมลองมึงแล้วครับ ปินไล่นี่ลงเด้อสั้น เอาตัวหนังสือลงไปครับตอกคู่นี้นะสำหรับตอกคู่นี้ ตอนแรกผมเฮ็ดไล่นี่แหละครับแต่ว่า สั้นมึงแล้วกลับด้านมันแล้วหนูมันมักทั้งนี้ไหม ก็ฝากบอกเจ้าของเพิ่นนะครับเด้อคุณโกโก้ครับผม เอาไล่นี่ลงครับ ก็แล้วแต่ที่สั้นคือเก่าแหละครับถนัดจังไหนก็จัดเลยครับ นี่แหละครับผลงานเพิ่นก็ได้มื้อนี้ โอ้ เอฟนะครับหนึ่งตัวแล้วก็หนูน้อยครับ หนูน้อยอย่าเบิ่งเถอะพี่น้องเลียดไหล นี่แหละครับได้สองตัวครับ ยิ่งสามบาท แม่บ้านเขาก็ ว่าบ่พอหนูว่าซั่น <laughs> จังติดตามเพิ่นไปเรื่อยนะครับเนาะ มือใหม่นะครับมือใหม่หัดกัน ไปคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไว้ก่อนครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ กด subscribe ให้พรานหนึ่งเนี่ยเด้อครับเด้อ กดกระดิ่งนะครับผม จะได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ เรื่อยๆ จะพ้อกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ